สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดหน้าเก่าให้ดูค่ะว่าตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ หน้านี้เนี่ยทำอะไรมาบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยก็มี plan ที่จะทำศัลยกรรมค่ะ ตั้งแต่อยู่ที่เกาหลีแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีเหตุจำเป็นให้ต้องกลับมาก่อนนะคะ ก็ไม่ได้ทำนะคะ วาสนาไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ทั้งๆที่แฟนเนี่ยจองไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างขั้นตอนของการยื่นวีซ่าเนี่ยก็ได้ลองหาข้อมูลค่ะ ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลศัลยกรรมนะคะ สถานที่ทำศัลยกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลมาเยอะมากๆเลย แล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาข้อมูลอยู่เหมือนๆกันนะคะ จะเป็นยังไงก็ลองไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาเปิดหน้าเก่าให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้น before กับ after ไว้ให้ดูเลยนะคะ ว่าก่อนทำศัลยกรรมค่ะ ตั้งแต่เกิดค่ะ ก็เป็นหน้านี้แหละนะคะ ที่ทำก่อนทำศัลยกรรมนะคะ แล้วพอทำศัลยกรรมนะคะ ก็ได้หน้ามาประมาณนี้ อันนั้นเป็นเมื่อประมาณรูปน่าจะสิบกว่าปีมาแล้วนะคะ ก่อนทำแล้วก็พอหลังทำน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจเรื่องปีเหมือนกันนะคะ ต้องไปหาข้อมูลก่อนนะคะ จำไม่ได้ว่าเมื่อปีไหนเหมือนกันนะคะแต่ว่าศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นจมูกค่ะ ทำตัดสินใจทำครั้งแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าก่อนทำเนี่ยหน้ามันจะไม่ค่อยมีมิตินะคะ เป็นแบนๆ จมูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่พอทำแล้วนั้นทำให้หน้าเปลี่ยนมากๆนะคะ เปลี่ยนไปแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ คือหน้ามันจะเชิดออกมาเลยนะคะ หน้าพุ่งนะคะ ก่อนทำนะคะ เป็นคนที่มีโครงจมูกเขาเรียกว่าอะไรอะกระดูกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะมีรู้สึกว่ามันจะเป็นโครงหรือว่ามันจะเป็นกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ที่มันจะโผล่ขึ้นมาตรงอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ทำให้แบบเออรู้สึกว่าหนึ่งคือมันไม่มีมิติด้วย สองคือจมูกมันแปลกๆนะคะ ก็ตัดสินใจไปทำที่ครั้งแรกเลยนะคะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ เมื่อหลายหลายเป็นสิบกว่าปีมาแล้วนะคะ ก็ไปทำนะคะ แล้วก็ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สองหมื่น มั้งในสมัยนั้น แต่ปัจจุบันเราเชื่อว่าทุกปีราคามันขึ้นนะคะ แล้วก็จองคิวนานมากนะคะ นั่นคือการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ อย่างต่อมานะคะ ก็คือการจัดฟันค่ะ เราไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจำผิดถูกนะคะ ว่าอันไหนทำก่อนนะคะ แต่ว่ามันจัดฟันทั้งหมดสองรอบนะคะ <laughs> คือสภาพไม่ได้จริงๆค่ะ ครั้งแรกนะคะ ฟันก่อนจัดนี่คือฟันจะเกแล้วก็รูปหน้าจะเป็นอีกแบบเลยนะคะ หารูปเก่าเดี๋ยวถ้าหาเจอเดี๋ยวจะเอามาแปะให้ดูนะ จัดสองรอบรอบแรกนะคะ มันล้มนะคะ แล้วก็เหมือนมันไม่ค่อยเข้าที่ค่ะ แล้วก็ถอนฟันไปทั้งหมดแปดซี่นะคะ ก็ทำให้หน้าแบบเออ มันเรียวเรียวลงนะคะ แต่ถามว่าปัจจุบันนะคะ ฟันยังเข้ารูปดีหรือยังนะ มันพอใจในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันเหมือนจะล้มค่ะ แล้วก็น่าจะได้จัดอีกรอบนะคะ เพราะว่าฟันห่าง เป็นเพราะไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ค่ะ คนที่จัดฟันค่ะมันต้องใส่รีเทนเนอร์นะคะ ตลอดชีวิตเลย เพราะว่าโครงสร้างของฟันเรามันจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะคะ ทุกคนที่จัดจะรู้ดีนะคะว่ามันต้องใส่รีเทนเนอร์เวลานอนทุกวันนะคะก็นั่นแหละค่ะอยู่ร้านอาหารที่ไหนสักที่บนทิชชู่นะคะสับสูตรนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่มันก็เลยพอล้มแล้วมันต้องจัดอีกรอบถ้าเป็นไปได้ก็ต้องจัดค่ะเพราะว่ามันก็เริ่มห่างแล้วด้วยนะคะจริงๆแล้วนะคะแล้วถามว่าพอใจกับฟันหรือยังยัง <laughs> ฟันเนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเวลายิ้มเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจได้มากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างทำอะไรกับฟันมาหลายขั้นตอนเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าน่าจะต้องเสียเงินครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ ใช้เงินก้อนนะคะต้อง นั่นแหละค่ะทำงานหาเงินวนไปค่ะถ้าอยากสวยนะคะต้องมีเงินนะคะ ต่อมาค่ะรู้สึกว่า อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าตัวเองนะคะรูจมูกใหญ่นะคะเป็นผู้หญิงที่เอ๊ะทำไมเรารูจมูกเราใหญ่มากนะคะก็เลยอยู่ดีๆก็ไปตัดปีกจมูกค่ะ <laughs> นะคะก็ไปปรึกษาหมอจำได้ว่าอยู่แถวๆประตูน้ำถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วรู้สึกว่าราคานะคะก็อยู่ที่หมื่นถึงหมื่นสามนะคะสำหรับการตัดปีกจมูกนะคะเอ่อทำจมูกแล้วจัดฟันนะคะแล้วก็มาตัดปีกจมูกใช่ไหมอย่างที่สี่นะคะอ่าคือน้องๆอะค่ะเขาคุยกันว่าเฮ้ยอยากจะแบบฟันซี่ใหญ่ๆยิ้มสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนฟันซี่เล็ก นะคะแล้วเวลายิ้มมันยิ้มไม่ค่อยสวยนะคะก็เลยอยู่ดีๆก็เลยอยากจะตัดเหงือกนะคะคือจิตฟังจากที่น้องๆเขาเล่ามาแล้วเออมันน่าสนใจดีอะลองดีกว่าลองไปตัดดูนะคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะคะหมอหมอเองนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาไม่ตัดก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันจองมาแล้วนะคะกว่าจะได้คิวด้วยนะคะแล้วฟังฟังดูมันดูน่ากลัวใช่ไหมการตัดเหงือกแต่จริงๆแล้วมันคือการใช้เหมือนเป็นการใช้เลเซอร์ไหมนะคะในการที่แบบ ค่อยๆอ่าเขาค่อยๆแต่งเหงือกอ่าเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่งตกแต่งเหงือกให้มันเข้ารูปอะค่ะในในรูปฟันที่มันเป็นโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมคะเขาก็ค่อยๆ ตกแต่งเหงือกให้มันมีความสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ แล้วก็มันจะได้ความที่แบบเห็นซี่ฟันสูงขึ้นมานิดนึงนะคะแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเหมือนหมอบอกค่ะไม่ทำก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะก็เสียเงินไปแต่ว่าไม่ถึงหมื่นประมาณ หกเจ็ดพัน ถ้าจำไม่ผิดในในช่วงนั้นนะในสมัยนั้น แต่ก็ อ่ะทำมาแล้วนะคะมันก็ได้ความแบบเออสม่ำเสมอเท่ากันดีนะคะแม้ว่าจะมองไม่ได้เห็นชัดหรือว่าอะไรมากมายแต่ก็เป็นประสบการณ์ค่ะก็ได้ลองทำไปนะคะ นั่นแหละค่ะเป็นพวกของการศัลยกรรมตกแต่งนะคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปนะคะแต่ว่า จำได้ว่าเคยทำงานอยู่ในคลินิกความงามค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงานฉีดงาน โบท็อกฟิลเลอร์แบบนี้ค่ะเพราะว่าเราอยู่ในคลินิกความงามหมอเขาก็จะให้ทำค่ะรวมถึงเลเซอร์ด้วยก็ได้ลองมาตั้งแต่ นะคะ ตั้งแต่ที่ทำเพราะว่ามันเป็นสวัสดิการของพนักงานค่ะ คือเลิกงานปุ๊บเขาก็จะให้มานวดหน้าทรีทเมนต์อะไรแบบนี้ค่ะ เออ ดีนะคะ เรารู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์ดีที่แบบถ้าเป็นงานฉีดงานอะไรแบบนี้จะได้ส่วนลด แต่ว่าเป็นงานนวดหน้าสปาแล้วก็เลเซอร์อะไรแบบนี้ค่ะ หมอเขาให้ฟรีเลยนะคะ ให้สวัสดิการกับพนักงานที่เป็นคนนวดหน้าแบบนี้ค่ะ เป็นพนักงานนวดหน้าทำสปาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ได้ประสบการณ์จากได้ประสบการณ์แล้วก็ได้พวกงานฉีดงานอะไรแบบนี้มา อันนี้เยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ และที่เล่ามานะคะ ก็เป็นงานผิวค่ะ ตอนที่อยู่ที่ไทยนะ งานฉีดงานผิวงานเติมทั้งหลายนะคะ ส่วนที่เกาหลีค่ะ ตอนที่ทำงานอยู่กับมาม่านะคะ ก็มีไอดอลเป็นมาม่าค่ะ ด้วยวัย สี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบสอง ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแม้หน้าสดก็คือสวยมากนะคะ มีมาม่าเป็นไอดอล เพราะฉะนั้นเราก็อยากแบบ เฮ้ย อยากดูดี อยากสวยเหมือนมาม่านะคะ มาม่าทำอะไรก็ตามๆเขาอะค่ะ ให้แกพาไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ่อยค่ะ แกพาไปนะคะ งานเติมฟิลเลอร์ งานฉีดนะคะ โบท็อก แบบนี้ค่ะ งานเข้าคลินิกทำสวยอะไรแบบนี้ แกพาไปบ่อยนะคะ เพราะว่ามันก็ได้ส่วนลดด้วยนะคะ แล้วที่พาไปคอร์สใหญ่ๆนะ ใหญ่สุดที่แกพาไปทำก็คือเลเซอร์ค่ะ จำได้ว่าตอนเด็กๆนะคะ ก็คือใช้ครีมนะคะ ใช้ตามท้องตลาดแล้วเรายังไม่รู้นะคะ คือเพื่อนใช้อะไรก็ใช้ตาม แล้วหน้าก็ไปติดสารมาค่ะ หน้าก็พังเละนะคะ คือ จากเมื่อก่อนที่แบบเฮ้ยเป็นคนที่ จริงๆหน้าไม่ได้เป็นสิวอะไรเลยนะคะ แต่อยากขาวนะคะ ก็ใช้ครีมไปเรื่อยนะคะ ก็ติดสารมาแล้วสิวก็ขึ้นเหอะนะคะ หน้าเละนะคะ จนสุดท้ายหน้ามันบางเห็นเส้นเลือดนะคะ โดนแดดฝ้ากระมันก็เลยขึ้นนะคะ นั่นแหละค่ะ กว่าจะรักษามาที่ไทยคือรักษามาจนสิวหายนะคะ แต่มันจะเหลือรอยที่เป็นแบบรอยสิวต้องแต่งหน้ากลบค่ะ แล้วก็ ฝ้ากระอันเนี้ย ค่อนข้างที่จะแบบแก้ยากมากใช้เวลานานมากๆนะคะ แล้วที่เกาหลีเนี่ยก็ไปทำคอร์สใหญ่เป็นคอร์สเลเซอร์นะคะ ตอนที่ทำกับพนักงานเนี่ยเขาก็ทำมันมันยังเหลือรอยอยู่นะคะ มันยังไม่หาย คือมันยากมากค่ะในการแก้ปัญหาฝ้ากระที่มันฝังลึกนะคะ อ่าก็ไปตอนที่อยู่ที่เกาหลีนะคะหม่าม้าพาไปทำใช้บัตรหม่าม้ารูดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสวัสดิการของพนักงานค่ะที่หม่าม้าพาไปนะคะจำได้ว่าล้านวอนก็ที่ไทยประมาณสามเกือบ สามหมื่น เนาะนะคะ ก็พาไปหม่าม้าก็ไปรูดให้นะคะ แล้วก็ไปพาไปปรึกษาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ วิทำยากนะคะทำคอร์สเนี่ยสามเดือนเดือนสองเดือนสามเดือนน่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปตามที่หมอนัดค่ะ มันต้องพักหน้าด้วยนะคะ ไปแบบติดติดกันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไปโดนเครื่องกระตุ้นแล้วก็เปลี่ยนเครื่องเยอะมากๆนะคะ อ่ามันก็ทำให้ ทั้งเลเซอร์เนาะแล้วก็ทั้งทำเหมือนสปาผิวค่ะ ฟื้นฟูผิวนวดหน้าใช้ครีมของหมอใช้ยาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนี่ดีขึ้นมาแล้วนะคะ ก็แสงด้วยเขาเรียกว่าแต่งหน้าด้วยนะคะ เวลาถ่ายรูปก็ใช้แอปเป็นปกติ แต่จริงๆ ถ้าหน้าสดแล้วก็ ไม่ผ่านแอปทั้งหลายนะคะ ก็ยังคงเห็นเป็นรอยกระแล้วก็ฝ้าบางๆยังเหลืออยู่ค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ รอยสิวอะไรเงี้ย มันยังมีอยู่นะคะ แก้ยากแก้ยากมากๆแต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีจากเมื่อก่อนแล้วเยอะมากๆแล้วด้วยนะคะเมื่อก่อนหนักๆมากๆนะคะและล่าสุดนะคะคิดว่าล่าสุดที่สุดแต่ไม่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะหมายถึงว่าที่ทำมา จำได้ว่าหลังจากกลับจากเกาหลีค่ะก็อยากจะมาฟอกสีฟันเนี่ยเป็นคนที่อะไรกับฟันเนี่ยนะคะไม่จบไม่สิ้นสักทีคืออยากยิ้มสวยอยากฟันขาวเป็นคนที่เห็นฟันเหลืองไม่ได้เลยนะคะคนที่เคยจัดฟันนะคะมันจะต้องมีการเคลียร์นะคะแล้วก็เคยฟอกมารอบนึงแล้วนะคะเราก็เคยทำมาก่อนแล้วนะคะพอมาอาจจะเป็นเพราะว่าพอมาทำครั้งที่สองนะคะพอมาโดนน้ำยามัน แสบแล้วก็ทรมานมากนะจำได้ว่าความรู้สึกตอนทำคือเข็ดแล้วก็พูดกับตัวเองไว้ว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะคะเพราะว่าทรมานแล้วก็แสบปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยนะคะคิดว่าถ้าอยากจะทำคงจะแปะไปเลยนะคะแปะให้มันเหมือนนะคะที่ดาราเขาไปแปะกันนะคะแปะฟันเหมือนดาราเหมือนนางงามแล้วฟันก็ขาวฟันตกแต่งอะไรไปด้วยนะคะ นั่นแหละแต่ว่าราคาก็ซี่ละหมื่นนะคะทำก็น่าจะเป็นแสนอยู่นะคะทั้งปากนะคะอ่า ก็เลยมันน่าจะเป็นแพลนในอนาคตมากกว่าถ้ามีโอกาสได้ทำก็ ตัดใจทำอะไรเงี้ยครับเสียดายเงินนะคะเอาจริงๆแล้ว ใจนึงถ้าเป็นเงินก้อนขนาดนั้นก็เสียดายอยู่นะคะ แต่เพื่อความสวยมันไม่ได้ทำบ่อยๆนะคะทำครั้งหนึ่งมันก็จบจบไปแต่ละอย่างนะคะก็ตัดสินใจอยู่ว่าเออทำหรือไม่ทำดีนะคะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็มันมันดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่า ถ้าได้ทำมันก็ดีกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แฟนนะคะมินจุนเนี่ยเขาเป็นเกาหลีที่แบบว่าเกาหลีสมัย ไม่ได้เป็นหัวสมัยใหม่นะคะที่รับได้ในเรื่องของศัลยกรรมอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละนะด้วยวัยที่แบบเนี่ยสามสิบอัพขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะบางคนรับได้ก็มีนะคะแต่ว่าหลายๆคนเราเชื่อว่าแฟนจะไม่ค่อยอยากให้ทำศัลยกรรมนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะ มินจุนก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ไม่ได้อยากให้ทำแต่ไม่อยากให้ทำแต่ว่าก็ทนอ้อนไม่ได้นะคะช่วงแรกเนี่ยมัดจำให้เราด้วยนะคะก่อนก่อนที่เราจะกลับนะคะถูกเชิญกลับนะคะ ไปมัดจำก็เสียเงินฟรีไปเสียดายเหมือนกันแต่ก็ ฟาวไปนะคะเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้สนับสนุนนะคะไม่ได้อยากให้ทำแต่ก็ห้ามไม่ได้นะคะมันท้ายที่สุดแล้วมันก็แล้วแต่เราอีกทีนึงนะคะว่าจะยังไงนะคะถ้าเกิดได้มีโอกาสได้กลับไปทำก็คงจะดูเป็นเคสๆไปนะคะนั่นแหละค่ะแพลนที่อยากจะทำมากที่สุดนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือฉีดไขมันหน้าค่ะ มันจะเป็นอะไรที่คือเราเป็นคนที่ หน้าตอบนะคะคือพอจัดฟันมาแล้วนะคะหน้ามันเรียวลงก็จริงค่ะแต่ว่าหน้ามันตอบมันจะทำให้ดูมีอายุค่ะแล้วการฉีดไขมันนะคะ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่ามันจะทำให้เด็กลงสิบปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมาช่วยเติมเต็มนะคะ ให้หน้ามันเต็มขึ้นหน้ามันก็จะดูเด็กลงนะคะทำฉีดไขมันนะคะแล้วก็ dolly eye อันนี้คืออยากที่แบบ แน่ๆชัวร์ๆนะคะต้องทำแน่นอนนะคะแล้วถ้าเป็นไปได้นะคะจมูกที่ทำมาเนี่ย แรกๆก็ยังไม่มีความคิดที่แบบอยากจะแก้นะคะแต่พอไปฟังว่าอ้าวทำไมคนที่เขาอยากรู้ว่าทำไมคนที่เขาทำแพงๆมากๆเลยมันต่างกับเรายังไงนะคะพอลองไปฟังที่เขารีวิวไว้เยอะๆค่ะว่า ทำไมมันถึงแพงใช่ไหมคะเพราะเขาตัดกระดูกจากหลังหูเรามานะคะหนึ่งเลยคือป้องกันการทะลุนะคะลดการทะลุได้ดีกว่านะคะแล้วก็ มันเป็นวัสดุที่มันเป็นธรรมชาติเขาเรียกว่าอะไรเป็นร่างกายของเรามันก็ดีกว่าซิลิโคนอยู่แล้วนะคะแล้วคนที่ทำอย่างราคาของเราอะค่ะราคาประมาณที่ สองหมื่น จริงๆมันอยู่ที่ระดับกลางๆเนอะมันจะมีเรทที่ต่ำกว่านี้แล้วก็ นั่นแหละค่ะ หกเจ็ดพัน เคยเห็นไหมนะคะราคาถูกแต่ว่าพอเรามาสังเกตค่ะ จริงๆอย่างที่เขาว่าเลยนะคะว่า มันจะมีลักษณะของการเป็นเส้นๆอยู่ตรงนี้ค่ะ คนที่ทำจมูกมาแล้วเป็นซิลิโคนนะคะเพราะเขายัดไปนะคะมันจะมีเส้นๆอยู่ตรงนี้ นะคะบางครั้งเนี่ยพอเครียดมากๆนะคะหน้าบูบี้มากๆมันก็จะมีเห็นรอยเส้นเหมือนกันแล้วพอจับไปสัมผัสของมันนะคะ มีเส้น นั่นแหละค่ะมันโป๊ะมากนะคะมันคือนั่นแหละเป็นซิลิโคนแล้วมันไม่ธรรมชาติแต่คนที่เขาทำมาแพงๆนะคะเขาก็จะวัสดุที่เขาใช้หนึ่งก็คือกระดูกหลังหูเราใช่ไหมคะแล้วก็ มันจะไม่มีเส้นๆอะไรแบบนี้ค่ะมาอยู่ตรงนี้เป็นรอยต่อแบบนี้ค่ะมันจะไม่เป็นรอยต่อแบบนี้มันก็จะธรรมชาติมากกว่านะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้แบบแย่นะสำหรับเรานะคะถ้าได้ทำก็ดีถ้าไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรมันคือแพลนนะคะ ก็คือไขมันเนาะตาจมูกนะคะแล้วก็แปะฟันนะคะนอกนั้นคงไม่ทำอะไรแล้วนะคะถ้าเกิดทำได้อย่างที่แพลนนะคะก็คือจบ นะคะไม่ค่อยเป็นคนที่แบบอยากแก้อะไรซ้ำซ้อนหนึ่งคือเสียดายเงินด้วยนะคะมาอย่างยากลำบากนะคะที่ไทยนะคะสรุปเลยนะคะว่าผ่าตัดนะคะที่แบบ เป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดนะคะก็คือจมูกนะคะทำจมูกที่เป็นผ่าตัดนะคะเป็นลักษณะของการผ่าตัด เพราะว่าทำ อาใส่ซิลิโคนตัดแต่งเนาะตัดปีกจมูกนั่นแหละค่ะเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดนอกนั้นก็เป็นงานฉีดงานตกแต่งงานฟันงานอะไรไปนะคะก็มีทำมาประมาณนี้นะคะส่วนที่เกาหลีก็เน้นไปทางงานฉีด เสริมเติมแต่งนะคะแล้วก็งานผิวนะคะที่ประสบการณ์ที่เคยได้ทำมานะคะและจริงๆแล้วนะคะตอนนั้นที่ไปทำไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะมาม่าพาไปที่ไหนก็ไปนะคะแค่ตามมาม่าไปเท่านั้นเองนะคะมาม่าเคยทำที่ไหนก็ตามนะทุกคนน่าจะเป็นแบบนี้นะคะที่แบบเออไปตามเพื่อนแนะนำไปตามที่แบบก็หน้าเขาสวยแบบนี้เราก็อยากไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามเขาไปนะคะไม่มีความรู้เลยแต่ว่าทุกวันนี้ ถ้าอยากจะทำอะไรยิ่งเป็นผ่าตัดหนักๆผ่าตัดใหญ่แบบนี้ค่ะมันต้องหาข้อมูลถูกไหมคะเพราะว่าหน้าเราถ้ามันพลาดมานะคะมันเอาคืนมาไม่ได้มันยากนะที่จะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็มีหลายเคสตามที่เราดูทีวีมาเห็นไหมคะว่าพอพอพลาดไปแล้วนะคะมันเสียใจเนอะมันเสียเงินด้วยนะคะแล้วก็มันแก้ยากแก้ยากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาหาข้อมูลกันให้ดีที่สุดนะคะก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหน้าเราให้กับชีวิตเราด้วยนะคะให้ให้ความปลอดภัยให้ความอย่างน้อยที่สุดอะค่ะก็คือมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยดีที่สุดนะคะนั่นแหละค่ะพอหาข้อมูลมากๆนะคะหาเยอะขึ้นเยอะขึ้นศึกษาไปเรื่อยๆนะคะก็มีคนรู้จักเองด้วยนะคะเราก็ถามไปคนที่เคยทำที่นั่นที่นี่อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็ส่งข้อมูลส่งลิงก์อะไรมาให้ศึกษานะคะก็เห็นว่ามันมีอยู่ที่นึงค่ะที่เรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากๆเลยอะแล้วมันก็ครบวงจรด้วยสะดวกดีด้วยนะมันง่ายแล้วก็ มากับคนที่เรารู้จักด้วยมันยิ่งอุ่นใจมาระดับหนึ่งด้วยนะคะว่าถ้ามีปัญหาอะไรอย่างน้อยเนี่ยมีคนรู้จักไว้ก็เออโอเคอยู่นะคะ ตอนที่เข้าไปหาข้อมูลนะคะก็สะดุดตาอยู่ประโยคประโยคนึงค่ะว่า แม้ว่าที่เกาหลีนะคะจะมีชื่อเสียงนะคะในเรื่องของการทำศัลยกรรมพลาสติกนะคะแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆของที่เกาหลีเนี่ยเรื่องศัลยกรรมเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่ามันเยอะมาก เยอะจนแบบเราก็ไม่รู้จะเลือกอะไรถูกไหมคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกที่เนี่ยจะได้รับมาตรฐานจะมีมาตรฐานที่ดีเหมือนกันทุกที่นะคะเขาก็มีเกรดแบ่งออกไปค่ะเป็น A B C D แบบนี้เหมือนเหมือนกันนะคะเราเองเราไม่รู้เราก็คิดว่าเออมันอาจจะดีเหมือนเหมือนกันเพราะว่าโหเกาหลีเลยนะเว้ยแต่เคสหลุดค่ะเห็นข่าวไหมคะว่าหน้าพังเคสไม่รับผิดชอบเยอะมากๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจไม่ได้ค่ะหน้าเราครั้งหนึ่งนะคะจะเสียเงินแล้วเราก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกันก่อนการตัดสินใจนะคะดูอย่างดีที่สุดด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะคือเขาคัดโรงพยาบาลนะคะระดับพรีเมียมมาให้เรานะคะมีโรงพยาบาลเยอะมากๆด้วยนะคะหลายๆตัวเลือกแล้วก็คัดแล้วคัดอีกนะคะว่าโรงพยาบาลนี้ต้องดีที่สุดนะคะแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยหมอทุกคนนะคะก็เป็นหมอที่มีความรู้ความชำนาญเป็นหมอเฉพาะทางในการผ่าตัดในด้านนั้นๆสามารถตรวจสอบได้ด้วยค่ะว่าจบจากที่ไหนเมื่อไหร่นะคะตรวจสอบเช็คประวัติของหมอได้ด้วย มีเคสผ่าตัดนะคะมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจำนวนเคสค่ะนั่นหมายถึงประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญมากๆนะคะในการที่รับเคสลูกค้ามาถูกไหมคะยิ่งเคสเยอะนั่นหมายถึงว่าหมอยิ่งเก่งแล้วก็มากประสบการณ์ด้วยนอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีการรับประกันหนึ่งปีหลังผ่าตัดอีกด้วยเพราะว่าทางบริษัทนะคะได้ทำสนธิสัญญาค่ะเรียกว่า เอ็ม โอ ยู เรียกง่ายๆนะคะว่ามันก็คือข้อตกลงในการดูแลรับผิดชอบลูกค้าค่ะกรณีเกิดปัญหาหลังผ่าตัดเพราะเอาจริงๆแล้วค่ะทุกการผ่าตัดมันมีความเสี่ยงนะคะแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะอยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแม้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดูต่ำมากนะคะแต่ว่าเราก็ป้องกันไว้ดีกว่าเห็นไหมคะว่าเขามองเห็นถึงสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลยจริงๆนะคะมันเป็นเรื่องของความมั่นใจความอุ่นใจนะให้การรับประกันแบบนี้เลยเราว่ามันดีมากๆนะคะเพราะเขาเข้าใจว่าเราต้องการอะไรด้วยนะคะคนไข้อย่างเรานะคะ เราทุกคนกลัวทั้งนั้นค่ะว่าหน้าเราจะไปเสี่ยงนะคะร่างกายชีวิตเราจะไปเสี่ยงไปเสียเงินด้วยนะจะไปผ่าตัดไม่ว่าใหญ่หรือเล็กนะคะแต่ถ้าเราได้รับความมั่นใจแบบนี้ค่ะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะได้ความมั่นใจในเรื่องของแพทย์สถานพยาบาลโรงพยาบาลรวมไปถึงบริการนะคะบริการหลังการขายหรือว่าการดูแลเป็นพิเศษการรับประกันแบบนี้ค่ะมันทำให้เราอุ่นใจขึ้นมาได้แบบเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นมาเลยหลายๆคนนะคะก็คิดว่ามันต้องแพงมากๆแน่เลยนะคะเพราะว่าเราต้องเสียเงินหลายๆต่อไหนจะค่าโรงพยาบาลผ่าตัดแล้วเรายังจะต้องมาเสียให้บริษัทเหล่านี้อีกเหรอนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะบริษัทเหล่านี้เขาไม่ได้เรียกเก็บเราเพิ่มนะคะมันไม่ได้คิดเปอร์เซ็นต์เพิ่มไม่ได้เรียกเก็บเงินจากลูกค้าอย่างเราแต่ว่าเขามีสนธิสัญญาค่ะกับทางโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะเป็นค่าบริการหรือว่าค่าแนะนำ ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาดีลกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าเราจะ walk in เข้าไปหรือว่าเราจะดำเนินการผ่านบริษัทเหล่านี้นะคะเราได้ราคาที่เท่ากันเป็นราคาเดียวกันนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมนะคะถ้าเราให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ราคาเดียวกันเนี่ยเข้ามาดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยมันง่ายแล้วก็สะดวกครบวงจรดีด้วยนะคะเราว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย และหลายๆเคสค่ะจะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้ full service อะไรให้เราขนาดนั้นนะคะจะเป็นบริษัทเหล่านี้มากกว่าค่ะที่เข้ามาดูแลนะคะทั้งเรื่องของพวกล่ามเฉพาะทางนะคะรถรับส่งหลังการผ่าตัดนะคะค่ายาค่าดูแลบริการหลังการขายการรับประกันหลังผ่านะคะหรือว่าส่วนแม้แต่ส่วนลดหลายๆโรงพยาบาลนะคะเขาก็ไม่ได้เข้ามาดูแลตรงนี้เขาไม่ได้ให้นะคะจะเป็นบริษัทนะคะเหล่านี้ซะมากกว่านะคะที่เข้ามาดูแลตั้งแต่ต้นจนจบให้กับเรานี่แหละค่ะเราถึงได้รู้สึกว่าเออมันง่ายดีมันสะดวกนะคะแล้วมันก็อุ่นใจในราคาที่เทียบเท่ากันเลยค่ะกับการ walk in เข้าไปนี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้เรานะคะสนใจมากๆเลยด้วยความที่เขาดูแลตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ครบวงจรสะดวกขนาดนี้นะคะไม่ต้องเชื่อที่เราพูดทั้งหมดก็ได้ค่ะยังไม่จำเป็นต้องเชื่อนะคะอยากให้หาข้อมูลด้วยตัวเองค่ะที่มาเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงสิ่งที่นำมาเสนอนะคะเพราะว่าเราศึกษามาเท่านั้นเองนะคะพอศึกษาแล้วเห็นว่าดีก็เลยแชร์เพื่อนๆที่อยากที่จะทำนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ให้เข้ามาศึกษาดูด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่าหนึ่งเลยค่ะเข้าไปดูนะคะไปศึกษาหมอไปดูเคสผ่าตัดไปดูมาตรฐานของโรงพยาบาลนะคะไปดูรีวิวไปดูเคสหลุดไปศึกษาทั้งหมดอย่างดีที่สุดจนมั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะอยู่ใต้คลิปเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะก็เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมดูได้เลยค่ะแล้วก็นะคะถ้าใครที่ไปทำแล้วนะคะแล้วรู้สึกประทับใจนะคะส่วนใหญ่เราก็อยากจะแชร์อยากจะรีวิวใช่ไหมคะเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะที่คิดว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปทำนะคะส่วนไหนก็ตามนะคะก็จะกลับมาทำเป็นคลิปให้ได้ดูกันนะคะเปรียบเทียบกันไปเลยว่าเออมันดีไหมมันโอเคไหมนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังต่อกันอีกทีในรูปแบบของคลิปนั่นแหละค่ะ แต่ก็ย้ำอีกรอบนะคะว่าเข้ามาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจนะคะโปรดใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆด้วยนะคะหาข้อมูลอย่างดีที่สุดก่อนการตัดสินใจด้วยนะคะ เราเองค่ะก็เคยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะพาผู้ติดตามช่องของเรานะคะ ไม่ว่าจะทางช่อง YouTube Channel ที่เพื่อนๆกำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ หรือว่าจะทางเพจทางกลุ่มผู้ติดตามของเราไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะคะ เราเคยคิดใฝ่ฝันไว้ว่าอยากจะพาผู้ติดตามนะคะ มา make over ไปพร้อมๆกับเราด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามกันแบบนี้ไปนานๆไปเรื่อยๆเลยนะคะเอาเป็นว่าวันหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ผู้ติดตามนะคะ ทะลุเป้าที่ตั้งใจไว้เมื่อไหร่สัญญาเลยค่ะ ว่าจะพาผู้ติดตามของเรานะคะ ไป make over กับเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปไว้ให้ดูแบบนี้ละค่ะ เราเห็นรายการอะไรแบบนี้มาเยอะแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะพาผู้ติดตามของเราไปให้ได้เลยนะคะ และใครนะคะที่มี plan อยากจะไปทำศัลยกรรม อยากจะไปแก้นู่นนี่ หรือว่าใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีที่จะไปร่วม Makeover กับเรานะคะ ใครอยากไปบ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะคะ ฝากเพจแล้วก็กลุ่มด้วยนะคะ ในนั้นก็จะแชร์บอกเล่าเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้พูดถึงในคลิปเป็นคลิปแบบนี้นะคะ แต่ก็เล่าเป็นแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ มีทั้งเพจแล้วก็กลุ่มเลย เข้าไปติดตามไปจอยกันได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยัง